พาอาศัยซึ่งกันและกัน แล้วก็เตรียมการไว้แล้วด้วยหลายๆอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่เราประมาทไม่ค่อยได้เตรียมการ ไม่ค่อยได้เตรียมการ อยู่ด้วยความประมาท ไม่เข้าที่เข้าทาง ไม่เข้าที่เข้าทางแล้วไม่ลงตัวเลยสนะ ถ้ามันไม่ลงตัวนี่นะหลวงพ่อว่า ต้องปรับใช่ไหมเถอะต้องปรับ เพราะว่าเกิดขึ้นมา มันต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะเนาะ อันนี้คือหลักความจริง พ่อแม่ มีลูกมีเต้าขึ้นมา เราก็ ง่ายๆเลย ลูกเต้าหลานเหลนเกิดขึ้นมา ทดแทนพวกเราไหมนะ แต่ล่วงไปช่วงอายุหนึ่งช่วงอายุคนช่วงอายุสัตว์โลกบางประเภทก็ไม่เท่ากันใช่ไหม พวกเราเหล่ามนุษย์เดียวกันนี่ก็เหมือนกัน ล่วงไปเขาบอกล่วงไปหล่นไปไปแล้วก็มีตัวแทน มีตัวตายตัวแทนนั่นเองสรุปแล้วในโลกอันเนี้ย เป็นอยู่ลักษณะ ขณะที่อยู่ ก็ทำความเข้าใจ ดูแลเขาเรียกผลักดันหรือหนุนนำอะไรสักนั้น ผลักดันหนุนนำ ตอนแรกเราอาศัยพ่อแม่ พ่อแม่เลี้ยงเราโตขึ้นมาแล้วก็เอาแล้วทีนี้ เราโตขึ้นมาแล้วก็ทำหน้าที่แทนพ่อแม่ ลูกหลานเกิดขึ้นมาไม่รู้กี่รุ่นกี่รุ่นก็เกิดขึ้นมาก็มาทำหน้าที่แทนพ่อแม่เองเป็นต้น มันมันไม่ใช่เรื่องแปลกทีนี้ไม่ใช่เรื่องแปลก เราจะอยู่ค้ำฟ้าค้ำแผ่นดินนี่ก็ไม่ใช่อย่างนี้เป็นต้น เราไม่ได้ใช่ไม่ใช่ลักษณะลักษณะที่ว่า เกิดขึ้นมาแล้วเป็นอมตะอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าคุณงามความดีไม่เป็นอมตะ ความโด่งความดังไม่จีรังยั่งยืน ความเด่นความดัง ไม่จีรังยั่งยืน เคยคบกันอยู่ดีๆดีๆ ก็มีปัญหาแล้ว แล้วก็เกือบหลายครั้งหลายคราวทีนี้ ครั้งแล้วครั้งเล่า จะพูดอย่างนี้ก็ได้ เหมือนกับเรา เกิดขึ้นมาเนี่ย กินยังไม่เป็น ตั้งแต่เด็กพ่อแม่ก็ป้อน โตขึ้นมาเนี่ยกินเอง กินเอง กินไม่รู้กี่ครั้งกี่คราวแล้วหลวงพ่อถึงบอกว่า ตกแต่งนะ ตกแต่ง มาอย่างประณีตเลยนะ ครั้งแล้วครั้งเล่า ต้มยำทำแกงก็ดี จะนึ่งข้าวก็ดี จะหุงข้าวก็ดี ครั้งแล้วครั้งเล่าก็อยู่อย่างนั้นอยู่อย่างนั้นถ้าเราด้วยพิจารณาด้วยปัญญาแล้วเราก็เข้าใจเออ เรื่องเดิมๆที่สุดของมันที่นี่ เต็มถนนทางไปหมด ค่ำไม่ได้ยืนคืนไม่ได้อยู่ ก็เพราะปากเพราะท้องเดี๋ยวก็ตกแต่งเดี๋ยวก็หามากิน